สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจจากแหล่งข้อมูลที่เรามีกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องบทสัมภาษณ์ล่าสุดของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็มีมุมมองต่อสถานการณ์การเมืองปัจจุบันเอ่อโดยเฉพาะเรื่องเสถียรภาพรัฐบาลกับตำแหน่งนายกของคุณแพทองธารชินวัตรที่ดูอืมมีความเปราะบางอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับผม
มีคำหนึ่งที่คุณพิธาใช้แล้วแบบว่าสะดุดหูมากคือ ยิ่งสู้ยิ่งเล็กนะคะ ที่เขากล่าวถึงคุณอุ๊งอิ๊ง อันนี้มันสะท้อนภาพอะไรได้บ้างคะ
ครับ คือเป็นมุมมองว่าการพยายามจะสู้ทางการเมืองตอนนี้เนี่ยเอ่ออาจจะไม่ได้ช่วยให้สถานะมันแข็งแกร่งขึ้น แต่ก็อาจจะทำให้ยิ่งดูเล็กลง หรืออำนาจต่อรองน้อยลงไปอีก คุณพิธาเขาก็เชื่อมโยงเรื่องนี้กับความกังวลเรื่องเสถียรภาพรวมๆของรัฐบาลเลยนะครับ
อ๋อค่ะ
เขาชี้ให้เห็นสัญญาณบางอย่างด้วย เช่น บรรยากาศหลังปฏิญญาโรสวูดที่พรรคร่วมเขาไปรวมตัวกัน ที่ดูเหมือนจะอืมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ หรือตีความได้ว่าตอนนี้ต้องมองเป็นรายพรรคไปแล้ว ไม่ใช่แค่ภาพรวมผู้นำอย่างเดียว
อืม การวิเคราะห์สัญญาณความไม่มั่นใจก็น่าสนใจนะคะ แต่ยังมีเรื่องความเสี่ยงที่คุณพิธาพูดถึง ที่มันดูเป็นรูปธรรมกว่านั้นด้วย อย่างเรื่องที่เขาเรียกว่านิติสงคราม หรือแบบความเป็นไปได้ที่จะมีการต่อรองผลประโยชน์ในสภาอะไรแบบนี้ อันนี้ดูเป็นห่วงจริง
ใช่ครับ ใช่ คือจากประสบการณ์ตรงของคุณพิธาเองเลย เขาก็มองว่าความเสี่ยงพวกนี้สำคัญมาก นิติสงครามในความหมายของเขาก็คือการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือการเมืองนี่แหละครับ
ๆ ค่ะ
รวมถึงการตีความกฎหมายต่างๆ หรือแม้แต่เรื่องเออความเป็นไปได้ที่ถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ ปัจจัยพวกนี้มันกระทบเสถียรภาพรัฐบาลโดยตรงเลยครับ
กระทบแรงนะคะ
ครับ แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือ มันกระทบศักยภาพประเทศในการรับมือความท้าทายข้างนอกด้วย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชา ที่ก็ดูจะละเอียดอ่อนอยู่
อืม ใช่ค่ะ
หรือประเด็นภาษีการค้าที่อาจจะกลับมาอีก หรือสถานการณ์ตะวันออกกลางที่กระทบราคาน้ำมัน เขาเลยเน้นว่า สภาวะแบบนี้จำเป็นมาก ๆ ที่จะต้องมีผู้นำมีรัฐบาลที่มั่นคงจริง ๆ มีความชอบธรรมเต็มที่นะครับ ถึงจะพาประเทศผ่านไปได้
ค่ะ นอกเหนือความเสี่ยงภายในผลกระทบต่อการรับมือปัญหาข้างนอกแล้ว ก็ยังมีอีกประเด็นที่เกี่ยวกับต่างประเทศโดยตรงเลยที่คุณพิธาหยิบมาพูดคือ blackmail diplomacy หรือการทูตแบบ blackmail อันนี้เขากังวลว่าความสัมพันธ์เก่าๆอาจจะถูกเอามาใช้ต่อรองได้เหรอคะ
ประเด็นนี้น่าคิดมากครับ คือมันการมองว่าความสัมพันธ์ในอดีต หรือข้อตกลงเก่าๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว หรือเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน มันอาจจะกลายเป็นทั้งสินทรัพย์ และก็หนี้สินได้ในเวลาเดียวกัน
อ๋อค่ะ
ที่อาจจะถูกหยิบมาใช้เป็นเครื่องมือกดดันในการเจรจาระหว่างประเทศได้นะครับ คุณพิธาก็มองว่าถ้ารัฐบาลยังอยู่ในภาวะยิ่งสู้ยิ่งเล็กแบบนี้ ที่มันเปราะบางมากๆเนี่ย ก็ยิ่งเปิดช่องให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้ง่ายขึ้น
อืม กระทบการรักษาผลประโยชน์ชาติเลยนะคะแบบนี้
ใช่ครับ การเจรจาเรื่องสำคัญสำคัญก็อาจจะสะดุดไป หรือทำได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร
พอเห็นความเสี่ยงรอบด้านแบบนี้แล้ว ในบทสัมภาษณ์คุณพิธามองทางออกหรือทางเลือกที่เป็นไปได้ไว้ยังไงบ้างคะ
ครับ เขาก็เปรียบเทียบให้ดูหลายทางเลยนะครับ ทั้งเรื่องการลาออก ซึ่งก็อาจจะสร้างความไม่แน่นอนว่าใครจะมาแทน หรือการใช้กลไกสภา อย่างการอภิปรายไม่ไว้วางใจตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตรวจสอบรัฐมนตรีเป็นรายคนไป หรือกรณีที่กฎหมายสำคัญสำคัญไม่ผ่านสภา แต่ทางเลือกที่ดูเหมือนเขาจะให้น้ำหนักเป็นพิเศษหน่อย ก็คือการยุบสภาครับ
ยุบสภา
ครับ เพราะเป็นการคืนอำนาจให้ประชาชนตัดสินใจใหม่โดยตรงเลย ผ่านการเลือกตั้งในประมาณ สี่สิบห้า วัน ซึ่งอาจจะเป็นทางออกที่สร้างความชอบธรรมได้ชัดเจนกว่าเอ่อการลาออก หรือการถูกสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ที่อาจทำให้เกิดสุญญากาศไป
การยุบสภาฟังดูเหมือนคืนอำนาจให้ประชาชนจริง ๆ นะคะ แต่ก็มีข้อสังเกตเรื่องข้อกฎหมายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ คุณพิธาก็ตั้งข้อสังเกตไว้เหมือนกันว่าเอ่ออาจจะมีคนพยายามตีความกฎหมาย เพื่อขวางว่านายกที่อยู่ในสถานะรักษาการหรือมีคดีอยู่เนี่ยอาจจะไม่มีอำนาจยุบสภาได้ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอีกความไม่แน่นอนทางกฎหมายที่ต้องดูเหมือนกันครับ
สรุปแล้วแก่นหลักๆ จากมุมมองของคุณพิธาที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือความกังวลมากๆ ต่อภาวะยิ่งสู้ยิ่งเล็กของรัฐบาลเนาะซึ่งมันก็ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ไปหมดทั้งความไม่มั่นคงภายใน จากเรื่องกฎหมายเรื่องการเมืองในสภาความอ่อนแอในการรับมือแรงกดดันจากข้างนอก แล้วก็โอกาสที่จะเจอการทูตแบบกดดันหรือ blackmail diplomacy ที่ว่า
ถูกต้องครับ และถึงแม้จะมีการเสนอทางออกอย่างการยุบสภาที่อาจจะดูเป็นทางเลือกที่ดีนะ ในการหาฉันทามติใหม่จากประชาชน แต่ก็ยังมีความซับซ้อน มีความท้าทายในการตีความข้อกฎหมายอยู่ดีทำให้มันยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนซะทีเดียวครับ
และสุดท้ายคุณพิธาก็ทิ้งท้ายไว้แบบชวนคิดมากว่า ปีศาจอยู่ในรายละเอียด ซึ่งเหมือนการบอกใบ้ว่าปมปัญหาจริง ๆ อาจจะซ่อนอยู่ในรายละเอียดที่มันซับซ้อนกว่าที่เราเห็นกันผิวเผิน ก็นับเป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันต่อไปจริง ๆ ค่ะว่า รายละเอียดที่ว่านั้นคืออะไรแล้วสถานการณ์นี้จะคลี่คลายไปทางไหนในที่สุดนะคะ